เรามาสลับปรับเปลี่ยนบทบาทในการพูด เดี๋ยวเราจะมีพูดของบทที่ 4 บทที่ 4 นั้นเป็นการใช้ท่าทาง ประกอบในการพูด ถือเป็นมิติอย่างหนึ่งที่ทำให้ในขณะที่พูดนั้น มีการขยายความ เช่น ใหญ่ เราจะเข้าใจไหมคะใหญ่นั้นถ้าใหญ่มันก็ต้องใหญ่โตเลยทีเดียว มันขยายท่าทางเป็นขยายมิติทำให้มีการเคลื่อนไหวในขณะที่พูด ทำให้การพูดสมบูรณ์และเป็นธรรมชาติมากที่สุดในบทบาทที่ 4 สำหรับผู้วิจารณ์รายบุคคล ฉันขอเรียนเชิญคุณกรัศมนปิลันทาริโร และสำหรับผู้พูดท่านที่ 4ท่านที่ 3 บทที่ 4 ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม <laughs> พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมดิฉันเรียนเชิญคุณ อัคเดชอยู่แท้กูล ในชื่อเรื่องวินัย เรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานนมัสการพระคุณเจ้า ท่านสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ความมีวินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างตัวเรา กับเป้าหมายและความสำเร็จ เป็นคำกล่าวของนักเขียนพัฒนาตนเอง นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เขาผู้นั้นคือจิมโรน ความมีวินัยแยกระหว่าง คนสำเร็จออกจากคนล้มเหลว ความมีวินัยไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่ความมีวินัยเป็นพรแสวงที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง ถึงแม้จะมีความท้าทายและยากลำบาก ก็ตาม คำว่าวินัยเป็นคำเล็กๆสั้นๆแต่แฝงไว้ด้วย รายละเอียดและความหมายที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในนั้น ประกอบด้วยความอดทนอดกลั้น ความเพียรพยายาม ความสม่ำเสมอ และสุดท้ายความเสียสละความสุขเฉพาะหน้าแล้วไปทำคำที่ว่าวินัย ทุกท่าน คงสงสัยสิครับว่า วินัยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับความสำเร็จและเป้าหมาย ทุกท่านมาที่สมาคมฝึกการพูดในวันนี้ ทุกท่านมาเพื่ออะไรกันครับ ใช่ครับทุกท่านมา เพื่อฝึกการพูด แล้วนำไปใช้ในหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักขาย นักพูด นักเขียน และวิทยากรเป็นต้น โดยธรรมชาติแล้วนะครับ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ใหญ่ ระยะทางหรือความห่างจากเราที่ยืนอยู่นะครับไปที่เป้าหมาย หรือความสำเร็จ ย่อมห่างไกลเสมอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะทำ มันต้องใช้เวลา ถ้าเราเปรียบเทียบกับการวิ่ง ก็คือการวิ่งระยะไกล ไม่ใช่ระยะสั้น เป็นมินิมาราธอนไม่ใช่เป็นมาราธอน 42 กิโล เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คนที่ออกตัวไปก่อนออกตัวเร็ว สุดท้ายแล้วไปหยุดที่กลางทางไปไม่ถึงเป้าหมาย ส่วนคน ที่ประสบความสำเร็จหรือไปถึงเป้าหมาย อาจจะเป็นคนที่ออกตัวช้า วิ่งช้า แต่เขา วิ่งไม่หยุด วิ่งอย่างสม่ำเสมอ วิ่งอย่างอดทน อย่างความเพียรพยายาม ไปจนถึงเป้าหมายคือเส้นชัย ทุกท่านครับ สิ่งที่จะมาเติมเต็ม ระหว่างเรากับเป้าหมาย ก็คือความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่อง ของคำที่ว่าความมีวินัย แต่เนื่องจาก ระยะทางของเราจากเราไปหาเป้าหมายนั้นมันไกล ตัวเราเอง อย่าให้ความหวั่นไหวของอารมณ์เรา มาให้เราเป็นคนไร้วินัย วินัย เป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะเดินไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จได้ ท่านสมาชิก ทุกท่านครับ วินัยเป็นสิ่งเล็กๆที่เราทำซ้ำๆทำอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกวัน วินัยที่จะยั่งยืนได้ เราต้องมีภาพของเป้าหมายที่ชัดเจน ดังนั้น ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ภาพของเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ ทุกท่าน ก็จะมีความ วินัย มากขึ้น และเดินเข้าไปสู่เป้าหมาย และความสำเร็จ เร็วขึ้น เท่านั้นครับ
ท่านประธานกราบนมัสการพระคุณเจ้าเพื่อนสมาชิกทุกท่านคะ ไม่อยากจะพูดเลยว่ามีประกวดแล้วก็ต้องมีประกาศแต่ก็จะพูดค่ะ ขอบอกราง อันดับ3ก่อนนะคะที่ได้อันดับ3คุณปาริชาติสวรรยาธิบัติประกาศไปแล้วนะคะส่วน อันดับที่2ได้แก่ คุณชัยรัตน์การุยกิจได้31คะแนน มาดูอันดับ1เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะเพราะมือไม้ท่านยังยาว 11 12 ท่านผ่านแน่บทที่4วันนี้ท่านเอารางวัลยอดเยี่ยมประกวดพูดไปก่อนค่ะด้วยคะแนน38คะแนนค่ะสูงสุดเลยค่ะวันนี้ยินดีด้วยค่ะ ตากล้องนะคะช่อง7ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย